สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า ในความสัมพันธ์ รักซ้อนรักสามเศร้าเรา2 3 4 คน ความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันจะไปในทิศทางใด รักซ้อนถ้าคุณอยู่ในรักซ้อนค่ะ คนที่อยู่ในรักซ้อนมีรักสามเศร้า คนของเราไปมีคนอื่น ความสัมพันธ์เนี้ยในเดือนเนี้ย1 ถึง 16 1 ถึง 16 กุมภานี้ มันจะไปในทิศทางใดได้บ้างจ๊ะ มา เรามาดูกัน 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 อ่ะ คนที่อยู่ในรักซ้อน มาดูกันซิว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นยังไงกัน นี่ไง ความรู้สึกมากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สถานะไม่มี ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มาโหกัน เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เกิดการเปลี่ยนแปลง ใช่ มันพยายามหลายครั้งหลายหนแล้วล่ะ พยายามจะไป แต่ไปไม่พ้น ไปแล้วก็กลับมาอีก <laughs> เนี่ยจ้ะ คุณอาจจะดีลกับราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีอะไรอีก นี่ไงมันไปไปกลับกลับอ่ะ โอ้ย มันวนไปเดอะเดทพิจิกค่ะ ในเดือนนี้อาจจะเกิดเหตุการณ์คุณสองคนน่ะอาจจะเดินจบกันอีกแล้ว ตัดจบเดินจบเดินจากไปหรือห่างกันค่ะ หรือเป็นการห่างกันเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยแปลกใจไหมว่าทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ ทะเลาะกันเลือกเกิน อาจจะเป็นความคิดไม่ตรงกัน อาจจะเป็นการกระทำที่ไม่เต็ม ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย บางทีพออารมณ์ดีๆขึ้นมาก็รับได้ แต่พออารมณ์เสียๆขึ้นมาก็ตัดจบ เพราะว่ามันไม่มีสถานะเลยเนี่ย ไปเดินไปแบบนี้มันก็ไม่มีสถานะ มันอยู่ที่ว่า เวลาเนี้ยในเดือนเนี้ยอาจจะรู้สึกถึงความคิดหนักคิดมากคิดแบบคิดเยอะคิดไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะทนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เดินออกมาสักครั้งหนึ่งพอเดินออกมาเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งมีการง้องอนมีการกลับไปกลับมาในความสัมพันธ์ มีความเจ็บมีความทุกข์มีความรู้สึกอยากจะตัดด้วยอารมณ์มากกว่า keyword ของไพ่มองดูในเดือนนี้อาจจะเกิดอารมณ์ของความ มีปากมีเสียง อารมณ์ของความหงุดหงิดไม่ได้ดังใจ มันไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละมันอยู่ที่อารมณ์เลยค่ะ อารมณ์ล้วนๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย คือแต่ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหากันมาเนิ่นนานแล้วนะ มันมีปัญหา มีความไม่ลงรอย มีความรู้สึกว่า เธอรักฉันบ้างไหมอ่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ย เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับอย่างกับผีเลยลักษณะแบบนั้น อาจารย์แต่ว่าเนี่ยมันยังไพ่มันยังบอกว่า The World เนี่ยเป็นการกลับไปกลับมาใช่คุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในความคิดขึ้นมาก็จริงแต่ว่า คุณก็รู้แหละว่าสถานะคุณไม่มีอยู่คุณก็อยากเดินจากไปใจจะขาดแต่ว่าใจมันห้ามใจตัวเองไม่ได้หรือบางทีมันห้ามความคิดไม่ได้ค่ะคนเรามันห้ามอะไรก็ได้ความคิดเนี่ยห้ามยากจริงๆถ้าไม่ปล่อยถ้าไม่ปลงถ้าไม่ทำใจเนี่ยมันก็ทุกข์ไงมันก็เกิดความทุกข์บางครั้งเราปล่อยได้บางครั้งเราปลงได้บางครั้งมันก็ปัญหามันก็มาทำให้เราต้องคิด มาทำให้เราต้องคิดมาทำให้เราต้องตัดสินใจมาทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากอยู่มันอยู่ในองค์ประกอบของในแต่ละวันบางวันวันนี้ล้าเหลือเกินบางวันอยากหาใครสักคนมาคุยด้วยแต่ว่ามีแฟนไว้เหมือนไม่มีเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องมีละไม่ต้องมีมันละเลิกกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะมันเป็นการตัดสินใจชั่ววูบ <laughs> ระวังความหงุดหงิดค่ะปากเสียงที่จะจบกันที่จะทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งคือปากเสียงความหงุดหงิดแต่ความสัมพันธ์เนี่ยก็รู้กันอยู่แหละว่ามันไม่มีสถานะจริงๆมันรู้กันมานานแล้วล่ะแต่ว่าก็รู้อยู่ว่ามันจะตัดจบอาจารย์ครั้งนี้มันจะจบไหมตัดจบกันอีกแล้วเนี่ย อ้าวเดี๋ยวนะโอ้ไม่อาจารย์ ครั้งนี้มันจะจบไหม ตัดจบกันอีกแล้วเนี่ยไปอีกแล้วเนี่ยครั้งนี้จะจบกันจริงๆไหมมันจะจบกันได้จริงๆไหมคะ มันจะจบกันได้จริงๆไหมคะ เดี๋ยวก็มาค่ะใช่เดี๋ยวก็มาไม่จบแล้วค่ะ หรือบางคนอาจจะ มีความเอาเงินมาง้อเอาเงินมาง้อ <laughs> เอาเงินมาง้อเอาของมาล่อมีของฝันของฝากมีคำพูดดีๆมีความรู้สึกว่าแบบฉันรักเธอนะที่ฉันไปเพราะว่าฉันยุ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันไปกันไม่ได้หรอกทำไมมันมีสาเหตุอะไรที่คุณสองคนไม่เลิกกันเด็ดขาดได้สักทีเนี่ยสาเหตุของการไม่เลิกเนี่ยมันคืออะไร มันตัดไม่จบสักทีเนี่ยใจไม่แข็งพอความช่วยเหลือด้วยล่ะความช่วยเหลือเกื้อกูลต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันมา ความเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรความสุข ที่ตัดกันไม่ขาดเพราะว่าก็อยากมีใครสักคนที่คอยคุยที่ตัดกันไม่ขาดเพราะว่ามีความหลังครั้งเก่า ความหลังครั้งเก่าที่มันเติมเต็มซึ่งกันและกันความสุขที่เราเคยได้รับมาเมื่อก่อนเราก็เคยมีความสุขต่อกันน่ะเนาะตอนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าผ่านมาเราก็มีความสุขนะ แต่ความสุขหรือความทุกข์มันมากกว่ากันอันนั้นคุณตอบได้นะคะ ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณไปไปกลับกลับแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมล่ะมันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมคะ มันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม นานเด็ทนมานานแล้วเนี่ย นาน เหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ พยายามใจแข็งเหนื่อยแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้เสียอกเสียใจ เดอะมูนนั่นน่ะ นานเป็นอย่างนี้อีกนาน The Moon มองถึงคนที่แบบมันตัดไม่ขาดนะบางทีคุณใจแข็งนะคุณเป็นคนที่แบบว่าเหมือนใจแข็งอะข้างนอกอะดูแบบว่าเข้มแข็งมากเลยแต่ในใจลึกๆอะเวลาเขามาง้อก็กลับไปคืนดีอีกแล้วเวลาเขามาพูดจาดีๆคุณก็ให้อภัยอีกแล้วมันอยู่ที่ใจของเราเองนั่นแหละที่เราไม่ใจแข็งพอและจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแสนนาน เขาตอนนี้เขามองคุณยังไงความรู้สึกในสายตาเขาเนี่ยคุณเขามองคุณยังไงในสายตาเขานะตอนนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณว่าคุณก็ยอมไม่ยอมอ่ะคุณก็จะเอาแต่ความรู้สึกของคุณเขามองว่าเดี๋ยวคุณก็กลับมาเขามองว่าคุณรักเขามากเขามองว่าคุณยังต้องการความสัมพันธ์เขามองว่าคุณมีเหตุมีผลเขามองว่า เขามองว่าคุณน่ะยังมีความหวัง เขาเอาความหวังมาล่อเขาเอาความรักมาลวง นึกออกไหมคือเขารู้ใจเราหมดแหละ ด้วยการอยู่ด้วยกันเนี่ยคงจะรู้ใจว่าไป งอนไปงั้นแหละเดี๋ยวก็ไปง้อก็หายงอนไปงั้นแหละเขาไม่ไปไหนหรอกงอนไปงั้นแหละมันไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าหลายๆครั้งที่เราอาจจะรู้สึกแบบนั้นมาก็ได้นะ หลายครั้งหลายหนที่มันเป็นแบบนั้น อ่ะไพ่เตือนหน่อยดิ เตือนความสัมพันธ์ คุณเป็น คนที่ถูกมาแทรกหรือว่าคุณไปแทรกเขาเอ่ยไม่ว่าคุณจะไปแทรกเขาหรือเขาจะมาแทรกคุณไพ่สลับกันในการอ่าน คุณไพ่แนะนำหน่อย บางคนไปอยู่ไกลกันแล้วนะต่างชาติต่างภาษาหรือว่าอยู่ทางไกลเลย เขา มีครอบครัวไปแล้วไหมเมื่อก่อนเขาเคยเป็นครอบครัวของเราแต่วันนี้หลังจากที่จากกันไปเขามีครอบครัวกันไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็กลับมาอีกทีเขาก็ยังมีครอบครัวอยู่ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกถึงความหวังครั้งใหม่แต่เรายังคงอยู่กับที่เลยเนี่ยเรายังคงไม่ได้ไปไหน เรายังคงอยู่ตรงนี้อารมณ์นี้ เรายังคงอดทน เรายังคงปรับตัวไม่ได้เรายังคงยอมรับไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนอะเราก็ยังยอมรับความจริงไม่ได้ เนี่ยมันยังมีบุญมีกรรม คุณสองคนยังเป็นคู่กรรมซึ่งกันและกันค่ะคู่กรรมก็ตัดกันไม่ขาดแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่ากรรมเนี่ยก็อยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของเราเองเช่นเดียวกัน กรรมเนี่ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของเรา เราตัดสินใจจะกลับเข้าไปเองนี่นะเราตัดสินใจจะเข้าไปอยู่เองนี่นะเราตัดสินใจที่ไม่ออกไปเองนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรานี่แหละที่กำหนดกรรมของเราเอง กรรมอยู่ที่เราตัดสินใจกรรมอยู่ที่เราทำกรรมอยู่ที่เราคิดกรรมอยู่ที่พฤติกรรมที่เรายังลืมไม่ลงมีพฤติกรรมเดิมๆยังรักเขา ก็มันเหมือนเป็นกรรมไงบางทีเรารู้สึกว่าเราก็ไม่สุขเลยเราไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์ไม่มีใครอยากจะอยู่ในอารมณ์นี้หรอกนะแต่ว่าใจมันไม่สามารถที่จะไปได้นะ ใจมันไม่สามารถจะแข็งพอหรือบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องการที่จะออกไปจริงๆแล้วนะแต่ทำไมพอเขามาง้อกรรมมันบังตาความผูกพันแต่หนหลังความผูกพันแต่อดีตชาติความรู้สึกว่าเราสองคน มาเพื่อเจอกันมาเพื่อ ให้มันความสุขกับมันมีนะมันมีแต่มันเป็นความสุขที่เขาเรียกว่าไม่ยั่งยืนและถาวรความสุขจริงๆทุกคนล่ะค่ะมีความสุขและความทุกข์ความสุขอะไรก็ไม่ยั่งยืนและถาวรค่ะ ทุกข์มาเดี๋ยวก็ไป ทุกข์ใจเดี๋ยวก็มาประมาณแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรยั่งยืนไม่มีอะไรถาวร ไม่มีอะไรที่จะ มันไม่มีอะไรที่จะทำให้เรา มีความสุขไปได้หรอก มันทุกข์อยู่ไม่นานทุกข์อยู่ไม่นานถ้าเรารับได้ถึง ความสุขกับความทุกข์นั้นมันก็ไม่เป็นปัญหานะ ไม่เป็นปัญหา คือถ้าเราคิดว่า มันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้นคุณอาจจะรู้สึกถึงความตัดใจไม่ได้มันใจไม่แข็งอย่างที่บอกว่าใจเรามันอาจจะไม่แข็งขนาดนั้นพอเราทำท่าจะลืมจะเลือนเขาก็กลับมาอีกแล้ว พอเราทำท่าจะไม่เอาเขาก็มาอีกแล้วอย่างเงี้ย <laughs> มันเหมือนแล้วเราก็ให้อภัยด้วยนะเอาไหมล่ะเอา พอเวลาเขากลับมาเราก็เอาเราเนี่ยแหละเป็นคนตัดสินใจเองทั้งนั้น อารมณ์นี้นะจ๊ะอ่ะโอเคไหมก็ขอให้ทุกคน คิด ขอให้ทุกคนก้าวขอให้คนเลือกทางเดินที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ถ้าเราไม่เข้มแข็งมันก็เจ็บปวดค่ะความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่รอด ไม่ว่าจะเข้มแข็งในเรื่องของอะไร เราจะได้ไม่ทุกข์เราจะได้ไม่เจ็บอีกมันก็เรียกว่าจบจบเจ็บแล้วจบดีกว่าเจ็บไปเรื่อยๆเพราะงั้น1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีเราก็เจ็บไปเรื่อยๆมันก็ยังอยู่ในวังวนเดิมๆอยู่ในกรรมเดิมๆอยู่นั่นแหละลักษณะแบบนั้นอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาไลน์อยู่ใต้คลิปสวัสดีค่ะ